สวัสดีครับท่านผู้ชมก็พบกันเหมือนเดิมนะครับกับโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore นะครับผมสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ 2 เดือน 2 นะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะไปวิเคราะห์ในคู่ของเซลติกนะครับพบกับเรนเจอร์ FC นะครับเตะเวลาตี 2:45 นะครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสถิติของทั้ง 2 ทีมกันก่อนเลยนะครับมาดูฝั่งของเจ้าบ้านเซลติกกันก่อนเลยนะครับเซลติกนะครับทำได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ทำได้ 10 ประตูนะครับผมโอเคครับเซลติกนะครับผมทำได้ 10 ประตูนะครับใน 5 นัดหลังสุดนะครับผมส่วนทีมเยือนนะครับเรนเจอร์นะครับผมทำได้ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ทำได้ 11 ประตูนะครับใน 5 นัดหลังสุดนะครับสำหรับทีมเยือนเรนเจอร์นะครับ โอเคครับต่อไปก็เป็นอันดับกับคะแนนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย มาดูอันดับกับคะแนนนะครับเรนเจอร์นะครับอยู่อันดับ 1 คะแนน 56 นะครับ เรนเจอร์อันดับ 1 นะครับคะแนน 56 นะครับผม ส่วนเจ้าบ้านเซลติกนะครับอันดับ 2 คะแนน 54 นะครับ อันดับ 2 คะแนน 54 นะครับผม โอเคครับเรียบร้อยนะครับต่อไปก็จะเป็นราคานะครับเดี๋ยวเราไปดูราคากันในเว็บที่เราเล่นกันนะครับ สำหรับราคาวันนี้นะครับก็เป็นทางของเซลติกนะครับเปิดออกมาต่อที่เสมอครบครึ่งนะครับผม 0-0.5 นะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำนะครับ 2.5 นะครับผม2ลูกครึ่งนะครับโอเค ก็เป็นทางของเจ้าบ้านนะครับต่อปปนะครับผม สูงต่ำ 2.5 นะครับ โอเคครับเรียบร้อยนะครับกดวิเคราะห์เลย สำหรับผลการคำนวณคู่เซลติกแล้วก็เรนเจอร์นะครับออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับโปรแกรมก็คำนวณออกมานะครับโอกาสที่จะมีสกอร์สูงนะครับอยู่ที่ 71% นะครับโปรแกรมก็แนะนำให้เล่นที่สูงแรกนะครับผมหรือจะไปเล่นที่สูงเต็มก็ได้นะครับสำหรับคู่นี้นะก็เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างเยอะนะครับผม 71% ส่วนโอกาสชนะนะครับสูตรให้ไปที่ทีมเยือนนะครับผมเรนเจอร์มีอยู่ 50% นะครับส่วนเจ้าบ้านเซลติกมีอยู่ 47% นะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ผลการคำนวณก็จะประมาณนี้นะครับถ้าชอบก็ตามโปรแกรมได้เลยนะครับผมก็แนะนำให้เล่นไปที่สูงแรกหรือว่าจะเป็นสูงเต็มก็ได้นะครับผมส่วนราคาเต็งนะครับไปที่เรนเจอร์นะครับผมทีมเยือนนะครับเป็นราคารองด้วยนะครับผมว่าเรนเจอร์น่าจะไม่แพ้เซลติกนะครับผมไปที่เรนเจอร์ดีกว่านะครับสำหรับวันนี้โอเคครับสำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจโปรแกรมนะครับอยากได้โปรแกรมตัวนี้ไปใช้นะครับผมวิเคราะห์ได้ทุกคู่นะครับผมและยังมีทีเด็ดประจำทุกวันให้อีกด้วยนะครับก็สามารถทักเข้ามาในลิงก์ด้านล่างคลิปหรือว่าจะลิงก์หน้าโปรไฟล์ก็ได้นะครับผมกดเข้ามาทักมาได้เลยนะครับผมบอกว่าขอสูตรนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็จะประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ